สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศิวกรมีกุฎแหวนชื่อเล่นชื่อน้องนะโมเลขที่สามเก้าวันนี้ผมจะมาทำไข่ เจียวกันครับ อย่างแรกก็มีไข่ ลูกชิ้นต้นหอมเนย ซอส เรามาเริ่มทำกันเลยครับอย่างแรกก็ปอกไข่ อย่างที่สองตีไข่ อย่างที่สาม ลูกชิ้น อย่างที่สี่ต้นหอม อย่างที่ห้าซอส ต่อไปคนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไป ทอดได้เลยครับ ขั้นตอนการทอดใส่เนยลงไป เราให้เนยละลายแล้วใส่ไข่ได้เลยครับ ใส่เนย เทไข่ได้เลยครับ หอมมากเลยครับไข่สุกแล้วพลิกกลับด้านได้เลยครับ แล้วตักใส่จาน แล้วกินได้เลยครับ มาครับ